ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีสำหรับวันอาทิตย์นะคะ วันนี้วันอาทิตย์ที่ 7 สิงหาคมนะคะ ก็ เป็นยังไงบ้างกับน้องทองเมื่อวันศุกร์ที่เป็นวันศุกร์ Non-Farm นะคะ พอดีไม่ได้ทำคลิปไปให้นะคะทุกคน เพราะว่าบอกแล้วว่าบอกไปก่อนหน้านี้ในคลิปก่อนหน้านู้นว่ากำลังวุ่นๆเรื่องส่วนตัวนิดนึงนะคะ เพราะว่าลูกสาวหายออกจากบ้านนะคะ ก็ตามหายังจนตอนนี้ยังหาไม่เจอนะคะ ก็ขอให้น้องปลอดภัยนะคะ เลยไม่มีกระจิตกระใจทำคลิปสักเท่าไหร่นะคะอ่ะทีนี้ปกติธรรมดาค่ะวันอาทิตย์เนาะวันอาทิตย์ก็จะทำคลิปสำหรับวิเคราะห์สำหรับทั้งสัปดาห์หน้าให้อยู่แล้วนะคะ ทีนี้ก็ก่อนจะออกไปตามหาอีกรอบนะคะ ก็มาทำคลิปไว้ให้ก่อนแล้วกันนะคะ เพราะกังวลเหมือนกันเป็นห่วงนักเรียนทุกคนนะคะแล้วบางคนก็เหมือนรอคลิปอยู่นะคะ วันศุกร์เนี่ยเมื่อวันศุกร์ก็ Non-Farm ก็ไม่ได้ส่งคลิปหรือไม่ได้ส่งสัญญาณอะไรไปเลยนะคะ ก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะคะอ่ะทีนี้มาดูสัปดาห์หน้ากันค่ะว่าเป็นยังไงก่อนไปดูสัปดาห์หน้านะคะอ่ะดูตรงนี้นิดนึงนะคะ ใน time frame day ตอนวันพฤหัสน้องขึ้นมาเต็มแท่งเลยนะคะ เป็นเต็มแท่งเลยแล้วทีนี้พอวันศุกร์ปุ๊บน้องก็ลงกลับมา เหมือนจะมาเคลียร์อิมตรงนี้ได้เลยเนาะนะคะ แต่การลงกลับมาของน้องใน time frame day เนี่ยทุกคนเห็นไหมคะว่าน้องสามารถทำ new low ได้ไหมไม่เพราะ new low ตรงนี้ไม่ได้ดาวยังไม่ได้เสียถูกไหมคะดาวยังไม่ได้เสียแล้วน้องก็ไม่ตรงนี้เท่ากับว่าเป็นขั้นเทรนหนึ่งตัว น้องก็ไม่สามารถที่จะชนะขั้นเทรนได้ เพราะฉะนั้นถ้าดูจาก time frame day เนี่ยน้องยังไม่ได้กลับ เพราะฉะนั้นน้องมีโอกาสขึ้นต่อได้ทีนี้ถ้าดูใน time frame day นะคะถ้า wave มาช่วยเนาะถ้าดูเอา wave มาช่วยเห็นปะคะ น้องจบแค่138นี่คือจบแค่ wave 1เองนะคะ wave 3ของน้องยังไม่จบ ถ้าน้องจะแบบไป3ระยะของ3ก็จะต้องอยู่ที่ประมาณระยะ 161.8 ก็ประมาณ1805ตรงนี้นะคะ180503ตรงนั้นประมาณนั้นนะคะ ก็น้องยังไม่ถึงนะคะ เพราะฉะนั้นน้องมีโอกาสไปต่อได้อีกใน time frame ใหญ่นะคะ ใน time frame ใหญ่นะ เราพูดถึง time frame ใหญ่นะ น้องยังมีโอกาสไปต่อได้อีก เพราะระยะ wave 3ของน้องยังไม่จบ แต่เป็นการย่อกลับมารับคน แล้วตรงนี้มีขั้นเทรนให้เรา1ตัว น้องกลับมารับคนตรงขั้นเทรนแล้ว แล้วน้องไม่สามารถที่จะคลุมขั้นเทรนนี้ได้ เพราะฉะนั้นน้องยังไม่ได้เป็นกลับเกิน เพราะฉะนั้นขาลงนะคะ ขาลงยังไม่สามารถที่จะ confirm ลงได้ เข้าใจไหมนะคะทีนี้ค่ะ พอเราดู day ไปแล้วนี่ขออนุญาตลบนะคะ ว่าน้องยัง wave 3ของน้องยังไม่จบ น้องจบแค่1ใน time frame ใหญ่ๆนะคะ ทีนี้เราไปดู week แป๊บหนึ่งนะคะ ทีนี้พอเราดู week เราจะเห็นว่า น้อง week สัปดาห์ที่แล้วเนาะน้องลงมาเริ่มมีจีขึ้นไปจีตัวนี้ส่งจีตัวนี้ที่ปลายไส้ตรงนี้นะเขาส่งครบไป100แล้วทีนี้ดูนะคะว่า จิตัวเนี้ยเขา confirm ที่เท่าไหร่ นี่ใน week นะคะทุกคน 100 confirm 100กว่าจำได้ไหมคะที่พูดไว้เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว confirm 100กว่าไม่ถึง200เพราะฉะนั้นแท่งถัดไปเขาจะส่งต่อเลยได้ไหมยังไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นแท่งนี้เนี่ยแท่ง week ที่แล้วเนี่ยความจริงเขาจะต้องกลับมารับคนแล้วเขาก็ย่อลงมาแล้ว แต่จุดรอย่อของเราเนี่ยเรารอที่ 41 กับ 35 เพราะฉะนั้นน้องยังมาไม่ถึง นะคะ แล้วตรงนี้ week ตรงนี้เขาขึ้นมา2แท่งเป็นไปได้ว่า week ที่ผ่านมาเขาอาจจะเป็นแท่งพักตัวก็ได้ เข้าใจไหมคะทุกคนอ่ะทีนี้บวกกับน้องขึ้นไปแล้วไปชนตรงนี้ค่ะ ชนโซนของต้านเดิมใน week นะคะ ต้านเดิมใน week เพราะฉะนั้นน้องเลยย่อกลับ ทีนี้ถ้าดูจริงๆน้องวิ่งแค่ คือแบบไม่ได้ส่งต่อครบร้อยนึกออกไหมคะ แต่เขา confirm ขึ้นนึกออกไหมคะเขา confirm ขึ้น แล้วการขึ้นของเขาไม่พอไปชนแนวต้านเขาไม่สามารถที่จะชนะแนวต้านได้ก็เลยเดินตกก็ยังอยู่ในกรอบนี้นะคะ ทีนี้เราไปดูมันแป๊บหนึ่งนะคะ ทีนี้ทุกคนจำได้ไหมในมันในคลิปนู้นอะที่บอกว่ามันเราขอให้มันน่ะจบจิแล้วมีไส้ยาวๆถูกไหมคะ ทีนี้พอมันเป็น time frame month น่ะ จิตัวเนี้ย แน่นอน เราเอากำไรกับจิหวังสั้นๆ หวังแบบ โง่ๆเลยนะ เนี่ยน้องสามารถถึง 1850น่ะ ก็คือจากตรงเนี้ยปลายนี้เอาขึ้นมานะคะ ยืมหน่อย น้องสามารถถึง 1850 ได้สำหรับระยะจิในมัน แต่มันต้องใช้ระยะเวลาในการเดินทางไงทุกคนมันไม่ใช่แบบไปได้เลยนึกออกไหมคะ เพราะฉะนั้นน้องมีโอกาสในมันน่ะจิตัวเนี้ยระยะเขาต้องส่งครบร้อยแต่ส่งครบร้อยเมื่อไหร่ไม่รู้นึกออกไหมเพราะฉะนั้นน้องมีโอกาสที่จะส่งไปถึงจิในมันนี่คือ 1850 เลยนะ เพราะฉะนั้นอ่ะทีนี้เมื่อกี้เราดู day ไปแล้ว เราทาบมันให้เห็นว่าเนี่ยน้องอาจจะส่งครบร้อยก็คือตรง 1850 นะคะ ทีนี้พอเราดูใน day เมื่อกี้บอกแล้วว่าเนี่ยย่อยลงมานะคะ day ระยะหวังผลยาวเนาะทุกคน1ถึง1850 แต่ถึงไหนถึงเมื่อไหร่ไม่รู้นึกออกไหมคะ ทิศทางเรายังคงมองขึ้นอยู่นะ แต่เราต้องมาย่อยใน time frame เล็กว่า ก่อนที่เขาจะขึ้นเขาจะลงไปรับคนถึงแค่ไหนนึกออกปะคะทีนี้ day เมื่อกี้บอกแล้วว่าขั้นเทรนของ day น้องไม่สามารถที่จะชนะได้ น้องลงกลับมาชนตรงนี้แล้วน้องก็เด้งจบปิดตลาดนึกออกไหมคะ ทีนี้ไปดูย่อยใน H4 พอเราดูย่อยใน H4 เราจะเห็นอะไรมากขึ้นเห็นไหมคะ ทีนี้สังเกตการขึ้นของ H4 เนาะเขาขึ้นมา pattern ตรงนี้เป็น Head and Shoulder สวยมากนะคะ แล้วเขาก็ส่งไปครบร้อยถูกไหมคะ พอส่งไปครบร้อยเสร็จปุ๊บตรงนี้เขาส่งต่อเห็นไหมคะ การส่งต่อของเขาพอมาชนแนวนี้เห็นไหมคะ เดี๋ยวตีเส้นไปให้นะ เพิ่มเส้นให้ นะคะ สิ่งที่เขาไปชนคือเขาชนแนวนี้เป็นรับ เขาเรียกว่าเป็นหัวราคาเห็นไหมคะหัวราคาของเขาเนี่ยหัวราคาของทางฝั่งนี้เนี่ยเขาดันเป็นแท่งสมบูรณ์เห็นไหมคะเวลาเขาขึ้นไปแล้วขอความช่วยเหลือ ขึ้นไปย้ำอ่ะนึกออกไหมถ้าตรงนี้ไม่เป็นแท่งสมบูรณ์เป็นจิเนี่ยอ่ะเขาจะรับไม่อยู่นึกออกไหมคะแต่ตรงเนี้ยเขาเป็นแท่งสมบูรณ์เพราะฉะนั้นเขาพร้อมที่จะรับอยู่เขาเลยโดนกด sell ลงมาแล้วบวกกับตรงนี้เป็นจิเสร็จปุ๊บแล้วเขาก็เป็น pattern ลงมาเลยนะคะค่อนข้างมั่นใจเมื่อวันศุกร์ว่าน้องลงนะคะน้องลงแล้วน้องก็ลงจริงในข่าว Non-Farm นะคะเพราะระยะจากตรงนี้ถ้าใครมีความรู้เรื่อง wave ใน time frame เล็กเนี่ยตรงนี้จะเป็นครบ wave 5พอดีเลยจบส่งครบจบเลยนะคะส่งเสร็จปุ๊บแล้วน้องก็กลับมา ย่อลงมานะคะลงกลับมารับคนซึ่งคนตรงนี้อยู่ในโซนนี้ใน day เมื่อกี้ก็คือขั้นเทรนตรงนี้คือขั้น trend ใน day เป็นข้อต่อที่ day มองเห็นเพราะฉะนั้นถ้าจะผ่านก็ผ่านยากหน่อยนึกออกไหมคะ ทีนี้ใน H4 เราเห็นแล้วเขาลงมาแบบจิ firm ขยายมาเชียเห็นไหมจิ firm แล้วก็ขยายเห็นไหมคะทีนี้ดูก่อนนะคะว่าในจิ firm ขยายเนี่ยเขา firm เท่าไหร่ อ่ะตรงนี้วัดคร่าวๆนะ firm 200ไหมทุกคนมันเล็กอะทุกคนมันจับยากอะเดี๋ยวนะ จิก่อนนะ100ไม่ถึง200ทุกคนแต่ว่าเขาขยายมาแล้วการขยายมาแล้วอย่างเงี้ยแสดงว่า high เดิมเราจะไม่เจอ เขาจะต้องส่งต่อก่อนตรงเนี้ยเขาเลยพักตัวบวกกับปิดตลาดวันศุกร์ด้วยตรงเนี้ย2แท่งนี้ H4 เลยพักตัวทีนี้ไปดูย่อยใน time frame เล็กลงอีกหน่อยนะคะอ่ะ ดู H1 พอเราเห็น H1 เราจะเห็นรายละเอียดอะไรตรงเนี้ยชัดขึ้นชัดขึ้นตรงนี้เป็นอะไรอ่ะมาดูนะคะตรงนี้ถ้าดูเป็น wave ทั้งก้อนตรงนี้คือ wave 1ตรงนี้คือ2ตรงนี้คือ3ชัดเจนนะคะทีนี้3เสร็จแล้วเนี่ยตรงนี้เขากำลังทำ4เพราะฉะนั้นถามว่าน้องในต้นสัปดาห์แรกน้องมีโอกาสไปไหนได้อีกน้องมีโอกาสลงต่อหรือขึ้นเลยน้องมีโอกาสลงต่อได้นะคะลงต่อได้เพราะอะไรเพราะตรงนี้เขากำลังทำ wave 4 wave 5ของน้องยังไม่มานะคะทีนี้2เราได้ตรงเนี้ย2เป็นแค่ใช้ H1 ก็คือใช้เวลาย่อแค่แบบประมาณ 1-2 แท่งอย่างเงี้ยเป็น2 sharp sharp เพราะอะไร sharp เนี่ยเขา sharp ด้วยทั้งระยะทางและเวลาทีเนี้ยตอนนี้เขาใช้เวลา sharp ก็คือเขาใช้เวลาน้อยตรงเนี้ย เขาดันมา sideway ละ H4 เลยเป็น sideway ให้เราพอ H4 เป็น sideway ให้เราตรงเนี้ยก็เท่ากับว่าเอ้ยไม่ใช่ H4 ดิ wave 4เป็น sideway พอ wave 4เป็น sideway แสดงว่าเขาต้องพักตรงเนี้ยนานเห็นไหมก็ถ้าเทียบเวลาเนี่ยตรงเนี้ยเขานานขึ้นกลายเป็นเวลานานขึ้นก็คือกลายเป็น sideway นั่นแหละนะคะทีนี้เราต้องหา wave 5น้องจะลงเอา wave 5ทีนี้ทุกคนจะกดเอา wave 5กันไหมจำคำนี้ได้ไหมที่เคยพูดว่าไม่มีใครก็กดเอาเป็นเอาตายเอา wave 5กันนึกออกไหมคะก็กดเอาเป็นเอาตายกันที่ wave 3 get ปะคะทีนี้เรามาหาระยะของ wave 5กันนะคะเอาระยะแบบ คือเราเลี่ยง wave ไม่ได้อะทุกคนอย่าพูดว่าเอ้ยการพูดเรื่อง wave อีกแล้วอะไม่เข้าใจอะไรเงี้ยนึกออกไหมคะนี่เขาจบ3นะคะจบ3ตรงแถวระยะตรงนี้แต่เขาไม่ถึงตรงนี้นะคะเพราะฉะนั้นเขาถึง5เขาจะต้องมี wave 5แน่ทีนี้ wave 5อยู่ตรงโซนประมาณไหนต้อง new low ค่ะทุกคนแต่เขาจะมี5ของ5หรือไม่นั้นต้องรอให้ wave 4จบ get ไหมคะทีนี้มาหา wave 4คร่าวๆก่อน คร่าวๆนะ อ่ะ ทีเนี้ยคิดว่าเขาน่าจะย่อมันเป็นไปได้ว่าน้องจะแบบย่อแค่ไหนนึกออกไหมเพราะฉะนั้นมันยังหาระยะของ5 5 5ของ5ยังไม่เจอเพราะว่า4เราไม่รู้ว่า4ตรงเนี้ยเขาจะ take ขึ้นไปได้อีกไหมนึกออกไหมคะดังนั้นเอาคร่าวๆก่อนนะเพราะฉะนั้น wave 5เขาน่าจะอยู่โซนนี้ค่ะ คร่าวๆนะราคาอ่ะประมาณ1760ที่น้องสามารถลงมาได้นะคะลงมาได้ทำเป็น wave 5ของ5เนาะทีนี้อันนี้คร่าวๆเอา wave มาวัดนะทุกคนทีนี้พอเราเอาความรู้ของเราบ้าง กราฟเกินของเรานะคะกราฟเกินของเราตรงนี้ ดูแท่งนี้นะเอาระยะอิมนี้ก่อน นี่ระยะอิมนี้ ทีเนี้ยอิมเนี้ยอย่าลืมอย่าเอาว่าอย่าคิดว่าอิมเนี้ยเขาจะต้องส่ง100นะทุกคนเพราะตรงนี้ถ้ารวมแท่งมาเขาเป็นจีแล้ว จีตรงเนี้ยรวมแท่งมาเป็นจีแล้วตรงนี้เขา firm เกิน200เพราะฉะนั้นเขาไม่ใช่เกิน200ดิเขาเกินประมาณ300-400เท่าอ่ะมันก็เลยกลายเป็นทรงนี้ไม่มีผิดหวังทีนี้พอทรงนี้ไม่มีผิดหวังเนี่ยเรา buy กันขึ้นไปเอาทรงนี้ไม่มีผิดหวังพอมาชนรับตรงเนี้ยเราก็ TP กันนึกออกปะคะ พอ TP กันเสร็จปุ๊บตรงเนี้ย มันก็กลายเป็น wave 4ไงพอมันกลายเป็น wave 4แล้วบวกกับตลาดปิดมันก็เลย sideway ต่อตรงนี้แต่สังเกตเนาะตรงนี้นะตรงเนี้ยเราจะเอาอิมแท่งนี้มาเพื่อให้เขาส่งไม่ได้เพราะว่าเขาลงมาแรงเพราะฉะนั้นเขาอาจจะย่อ take กลับขึ้นไปลึกขึ้นลึกลึกได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นตรงนี้ค่ะให้สังเกตตรงนี้เว็บ H1 เนาะ ตรงนี้นะ นี่เห็นไหมคะสังเกตแรงสังเกตตรงนี้นะ sideway ใดๆก็ตามนะคะจะมีคำบอกใบ้เสมอเนาะทีนี้เขาพักตรงนี้เขาขึ้นมาเห็นไหมคะดูแท่งขึ้นเนาะชนแล้วก็โดนตบเปรี้ยงตบเปรี้ยงตรงนี้ แท่ง H1 ตรงนี้ลงมาเป็นแท่งสมบูรณ์เลยเนาะและหลังจากนั้นขาขึ้นเห็นไหมคะเขาขึ้นแบบหันแท่งแล้วก็ไม่มีแรงฝั่งถ้าเทียบกับแรงของฝั่งขา sell เห็นไหมคะฝั่งขา sell เนาะเขาลงมาเป็นเต็มแท่งมากกว่าแต่ก่อนปิดตลาดเห็นไหมคะเขาพยายามขึ้นเห็นไหมว่าน้องพยายามขึ้นแต่การขึ้นของน้องเนี่ยถึงแม้จะใช้แท่งมากกว่าแต่ถ้าเทียบแรงฝั่งขาขึ้นก่อนหน้านี้คือน้องมีเนื้อเทียนเพิ่มขึ้นนะแสดงว่าแรงขาขึ้นมาดังนั้นน้องมีโอกาสที่จะเทคขึ้นก่อนในวันจันทร์ ทีนี้ไปดูย่อยใน M15 กัน เฉพาะก้อน sideway นี้นะก้อน sideway นี้นะคะ ถ้าดูตรงนี้ก้อน sideway นี้เราเห็นอะไรไหมจริงๆตรงเนี้ยยังไม่เห็นอะไรถ้าดูย่อยมาใน M15 แล้วถามว่าเห็นอะไรไหมยังไม่เห็นนะคะทุกคนยังไม่เห็นอะไรเนาะแล้วตรงเนี้ยเขาทำต้านให้เราไว้หนึ่ง ต้านให้เราไว้หนึ่งอันนะคะทีนี้ มันมี2กรณีค่ะก็คือตรงเนี้ยอาจจะเกิดแรงเฉื่อยใน H1 ตรงเนี้ยแท่งที่ลงมาตรงเนี้ยอาจจะเกิดแรงเฉื่อยคือเปิดตลาดมาปุ๊บเป็นแกลบลง Gap ลงส่งให้ครบ5การส่งให้ครบ5คือส่งให้ทำ new low อ่ะทุกคน new low แบบแค่ pip เดียวก็คือ new low เข้าใจไหมทุกคนก็คือ wave 5ก็จะจบแล้วถ้า new low นึกออกไหมนะคะ ทีนี้ วันจันทร์เนี่ยเราจะยังไงคือมีคาดการไว้ค่ะว่าตรงเนี้ยถ้าต้านเขาอยู่ตรงนี้ถูกไหมคะถ้าขาขึ้นเนาะขาขึ้นถ้าเขาขึ้นไปแล้วสามารถคลุมตรงนี้ได้เราเอาระยะ100ส่ง100ก่อนระยะ100ส่ง100คือ buy เอาขึ้นไปเพราะเขาอาจจะเป็น4ย้ำลึกนึกออกไหมคะ ก็คือถ้า100ส่ง100เนาะจะส่งมาถึงนี่พอดีนะคะก็คือโซนประมาณข้อต่อของ wave 2นึกออกไหมคะ ข้อต่อของก่อนที่จะมาลง wave 3อ่ะข้อต่อของ wave 2ตรงนี้นะคะทีนี้ถ้าเขาคลุมได้เรา buy ไปเอาตรงนี้นึกออกไหมคะแต่ถ้าเขาคลุมไม่ได้แล้วเปิดตลาดมาเป็น gap ลงมาเลยนึกออกไหมคะ gap ลงมาเลยการ gap ลงมาเลยเนี่ยก็ถ้าเกิดว่าเขา gap ลงมาได้แสดงว่าเขาก็คลุมขั้นเทนตรงนี้ได้ถูกไหมคะเพราะฉะนั้นเราก็เอา100ส่ง100ต่อนึกออกไหมเนี่ยจริงๆอ่ะ ก้อนเนี้ยเขาลงมาเป็นกราฟถูกไหมคะกราฟของแท่งนี้นึกออกไหมใน H4 อ่ะใน H1 อ่ะ ถ้ารอไว้ก่อนเนี่ยเขาอาจจะส่งมาตรงแถวนี้ก่อนก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นถ้าเป็น gap ลงนะถ้าเป็น gap ลงเปิดตลาดมามี gap ลงอ่ะ gap ลงตรงนี้เรา buy ปิด gap กันเรา buy ปิด gap ในกรอบ sideway นี้ก่อนนะคะ แต่โดยส่วนตัวนะยังคงมองว่าน้องลงก่อนนะคะ ลงได้อีกเพราะว่า wave เขายังไม่จบถ้าใน wave ก้อนเล็กๆตรงเนี้ย คือเขายังไม่จบนะเขายังไม่ได้มี5เขามี3มาแล้วมี4แล้วด้วยในตอนปิดตลาดแต่ไม่รู้ว่าใน4ของเขาเนี่ยขึ้นไปเนี่ยเขาทำ A ทีเนี้ยลงมาทำ B เนี่ย B ของเขาเนี่ยต้องไปดูย่อยว่า B ของเขาจบหรือยัง B จะต้องมี3ทีนี้มี3 wave ทีนี้ ถามว่า wave 3เขาจบยัง ถ้าที่ดูคร่าวๆยังนะคะในการ sideway มันจะมี A B C D E F ยาวไปเรื่อยๆถูกไหมคะเพราะฉะนั้นเราได้4 sideway แล้วนั้นเขาก็ยัง sideway ต่อวันจันทร์อาจจะเป็นไปได้ว่าน้องอาจจะ sideway อยู่ตรงนี้ก่อนก็ได้นะคะแต่ ถามว่าขาไหนปลอดภัยโดยส่วนตัวยังคงมองว่าวันจันทร์นะวันจันทร์เนี่ยแรงเฉื่อยของแท่งอิมแท่งเนี้ยน่าจะส่งให้ครบ wave ก่อนน่าจะส่งให้ครบระยะ wave ก่อนก็คือมีโอกาสลงไปอีกเรารอ buy จะปลอดภัยกว่าเพราะฉะนั้นรอ buy ก็คือ1760จะรอ buy จากแถว1760หรือโซนนี้ค่ะ1765 1760ถึง1765เพราะตรงนี้มีกราฟอยู่ตัวหนึ่งนะคะแล้วเขาเป็นกราฟแบบ V ด้วยขึ้นเป็น V เพราะฉะนั้นอาจจะมีสะดุ้งอ๋อแต่ไม่สิตรงนี้มาใช้ไปแล้วเพราะฉะนั้นมีโอกาสทะลุนะคะถ้าขาปลอดภัยรอ buy โซน1760ก็ได้ค่ะแต่ถ้าขาแบบอยากซิ่งเนาะก็ถ้าเขา take ขึ้นไปสมมติมี gap ข้างบนกด sell ลงมาเอา wave 5กันประมาณนี้สำหรับทิศทางของน้องทองวันจันทร์นะคะถ้ามีอะไรเดี๋ยวจะส่งเพิ่มเข้าไปให้นะคะสำหรับในห้องนักเรียนและห้องส่งสัญญาณแต่ในห้องส่งสัญญาณเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเราได้ GJ GJ EJ แล้วก็ GU กันนะคะเราตามตัวนี้มาเป็นเดือนเลยนะทุกคนแล้วยังจะตามต่อไปนะคะสัปดาห์หน้านี่ GJ น่าสนใจมากสำหรับที่จะแบบ เอาย่อแล้วเราค่อยสอยปลายไส้กันมาอีกเนาะประมาณนี้ค่ะสำหรับทิศทางสำหรับสัปดาห์หน้านะคะมีอะไรก็เดี๋ยวจะส่งเข้าไปในห้องส่งสัญญาณกับห้องนักเรียนค่ะไปแล้วค่ะทุกคนบ๊ายบาย